สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่าครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ที่ชื่อว่า Boxing League นั่นเองครับผมเป็นเกมแนวต่อยมวยสากลครับ ซึ่งเราจะมาทำการฝึกนะครับผมฝึกร่างกายไม่ว่าจะเป็นแบบว่าต่อยกระสอบดึงแขนนะครับผมดึงบ่านะครับผมพิดพิดพื้นอะไรก็แล้วแต่ครับผมเพื่อที่จะ เสริมสร้างสมรรถนะของตัวเองเพื่อไปต่อยกับชาวบ้านเขานะฮะต่อยแบบสนามมวยอ่ะเออมันมีสนามมวยแบบหลายๆแบบฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าเป็นยังไงครับมันมีหลายแบบครับผมมีทั้งแบบลีกรอยัล นะฮะแล้วแบบซ้อมนะฮะแล้วก็ต่อยกับเพื่อนนะ store อ่าโอเคเราไปไปแบบลีกกันดีกว่าฮะ ซึ่งคลาสของผมเนี่ยอยู่ที่ เลเวลสี่นะครับผมก็ยังไม่ถึงเลเวลยี่สิบเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ที่คลาส C นะครับเดี๋ยว เอาละครับผมมาแล้วครับมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ครับผม ในนี้ก็จะมี ร้านขายถุงมือแล้วก็ skin นะครับตรงนี้คือร้านขายถุงมือครับผม Glove Shop ก็จะสามารถอัปเกรดนะครับผมหรือว่าซื้อถุงมืออะไรต่างๆได้นั่นเองครับถ้าเกิดซื้อแล้วมันจะบวกสถานะไหมไม่ อ๋อถ้าเกิดเรายิ่งยิ่งพวกนี้ยิ่งยิ่งแพงก็ยิ่งแบบว่า ใส่ถุงมือได้ดีนะครับคือคือบวกค่าสถานะต่างๆอะนะครับผม แต่ผมไม่มีไง ไม่มีตังค์ไม่ใช่ <chuckles> ไม่มีตังค์นะเราสามารถเพิ่มตังค์ได้ด้วยในการเอ่อเติม Robux นั่นเองครับ แต่ผมไม่ได้เติมนะครับสิ่งที่ผมใช้อยู่คือนวมธรรมดาครับ original แล้วก็นี่ครับผมตรงนี้จะมาซื้อ skill ในการต่อยต่างๆครับ อันนี้ผมใช้แบบแจ๊บนะแบบว่าต่อยธรรมดาอยู่นะครับแบบแย็บแย็บ นะแล้วก็ spammer นะครับเป็นการต่อยแปดหมัดเข้าไปครับผมก็มีถังท่าต่างๆมากมายครับแต่ว่าเลเวลต้องถึงนะครับถึงจะสามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบเล่นแนวนี้ครับเล่นเรื่อยๆเพลินๆไปครับต่อยกับชาวบ้านเขาครับ ก็ที่จะเอ่อ เก็บเลเวลสูงครับนี่ครับมีค่าบอกครับถ้าเกิดเราเพิ่ม เพิ่ม Attack เยอะก็จะเป็น Attack Power เยอะนะครับผมถ้าเกิดเนี่ยของผม Attack Strength หก Speed นะถ้าเกิด Speed เยอะนะครับผม Attack Cooldown จะเพิ่มขึ้นนะครับผมอ๋อมันจะลดลดค่า Attack Cooldown เว้ย แล้วมันจะลดค่า Attack เอ่อค่า guard Cooldown นะครับผมก็คือมันจะลด ความเร็วนะฮะแล้ว Dex คืออะไรอันนี้มันเขียนว่า Unknown แต่เขียนบอกว่า Max Stamina นะครับ แล้วก็ Endurance คือเพิ่มเลือดนั่นเองครับอันนี้ครับผมมี Winner ต่างๆครับ Ranking ฮะชนะกี่รอบชนะกี่รอบนี่หนึ่งรอบครับ EVA Gamer <laughs> เล่นมาตั้งนานชนะก็รอบเดียว นี่ครับนี่คือสนามมวยสนามมวยครับเขากำลังต่อยกันอยู่ครับนี่แล้วตรงนี้ฮะก็เป็นสนามมวยแบบว่า สองสองนะสู้กัน ข้างในนี้ นี่คือที่เทรนเนอร์ครับ training ของเราฮะ เป็นยิมนะ อันนี้ต้องเลเวลเท่าไหร่ฮะเลเวลสิบห้าขึ้นไปถึงจะสามารถบวกน้ำหนักได้ครับดัมเบลนะดัมเบล ใช้ดัมเบลเพิ่ม strength นะ นี่เห็นไหมเขาจะมาฝึกซ้อมกันนะดึงแขนดึงแขนอันนี้ฮะเราต้องเลเวลห้าก่อนถึงสามารถทำการต่อยกระสอบทรายได้ฮะเลเวลแรกเราต้องทำการดึงบาร์กับวิดพื้นไปครับผมสิ่งที่เราวิดพื้นไปก็คือเพิ่ม endurance หรือว่าเพิ่มเลือดนั่นเองครับผม ฮึบ อีกนิดเดียว จะเวลเจ็ดแล้ว อีกนิดเดียว ฮึบ นี่ครับผมเมื่อเวลเจ็ดแล้วครับ การอัปเกรดครับ เฮ้ย อยู่ดีก็มีคนมาชวนผมหนึ่งหนึ่งว่ะ เฮ้ย เขาต้องการอะไรจากผมอ่ะ นี่ เบคอนเขาต้องการคนหนึ่งหนึ่งกับผมฮะ แต่ว่าดูนวมเขาฮะ น่าจะไม่ใช่เวลสามแน่นอน ดูที่เขาเวลอะไร อ่ะ มา ผมเวลสี่ เดี๋ยวมาดูกันฮะเขาเวลอะไรกัน เออ เวลสิบสี่ อืม กูจะสู้อะไรกันได้กับมึงได้ กูเวลสี่ <chuckles> กูเวลสี่ ดูครับ คนเวลสิบสี่ เออ จะสู้อะไรกับเขาได้อะ โอ้ย มีใช้เท้าด้วยเหรอ อ่าเวียสิกัน อ่า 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 ให้รอหน่อย รอหน่อย อ่ะ รอหน่อย อ่ะ อ่า ไม่มัมคม <laughs> โอเค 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 แม่เรียก แม่เรียก อ่ะ <laughs> แม่เรียก โอ้ แม่เรียก ชนะเฉย พี่เวลโหดแน่เลย พี่จะมาสู้กับผมเนี่ย ดู สิบแปด แม่เจ้า กับผมเวลสี่ โดนกระทืบแน่นอนนะครับ เวลห้าว่ะ เฮ้ย เวลห้าว่ะ เวลห้าก็มีหัวใจ เวลห้ามีหัวใจอะพี่ เวลห้ามีหัวใจนะ เวลห้ามีหัวใจครับผม ซ้ายขวาซ้ายขวานะ วัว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  เฮ้ย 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 ยับ ยัดหน้าเข้าไปทีนึง อุ้ย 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 โอ้โห เขาทุบอ่ะ เขาทุบอ่ะ ทุบอ่ะ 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 เอ้ย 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 อันเนี้ย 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 เอ้ย เอ้ย โอ้ย หนีอ่ะ หนีวะ อ้าว เอา อย่า เอ้ย อืม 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 กันเหรอ กันเหรอ กัน กันเหรอ กันเหรอ ตอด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  อืม กันเหรอ ตอด ตอดเลย เอา เอา กันนะ กันดิ ตอดดิ เอาดิ กันเหรอ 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 พ่อใส่ยับเลย เอา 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 ยังไง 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 นี่ไง นี่ไง อืม กันเหรอ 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 นี่ กัน กันก็ใส่ยับเลย กันก็ใส่ยับดิ กันก็ใส่ยับดิ อืม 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 เอา กันเหรอ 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 นี่พ่อใส่ยับให้ เออ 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 หนีไปไหนอะ เอา กัน กันนะ เอา กันนะ โอ้ย โอ้โห รัวสิบแปดหมัด สิบแปดหมัด สิบแปดหมัดเหรอ สิบแปดหมัดเหรอ เอาหนีไปไหนอะ เอา เอาเอา เออ เรียบร้อยเอาดิ เออ เออ เจอเทคนิครัวหมัด เทคนิครัวหมัด มา เราไม่รู้จะสู้เขาได้กี่ยกนะฮะ เขาสู้สิบแปด นี่ยัดหน้าเขาให้ นี่ โอ้ เอาเอาเอายังไงยังไงโอ้ล้มแล้วล้มแล้ว อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาลุก ยังไงอะ เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่ยับใส่ยับ โอ้โหล้มเลย อะไรอะ เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วกันไม่อยู่ เอาเอายังไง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 ครับยังไงครับจะกันเหรอ เอาเอาหนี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 ก็ใส่หนีก็ใส่หนีก็ใส่หนีก็ใส่เอาหนีก็ใส่เอาเอาล้มอีกเอาเอาล้มไปล้มไปล้มไป ล้มไปพี่ เวลสิบแปดก็ล้มได้นะ เวลสิบแปดก็ล้มได้นะ ยังไงอะเอาเอาเอาฟิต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 เอา เอายังไงยังไงครับ เอาเอาเอาใส่ยั่วใส่จ้าใส่ยับใส่ยับอ่ะ หลับสบาย มา พร้อมฮู้ อ้าวไม่ลุกอ่ะ เฮ้ยอะไรอะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใส่ยับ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  อืมอืมอืมมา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  เฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ กะโหลกแตกเออ เออเคโอแม่เราเกือบชนะเขาเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดเราเดินออกห่างอีกนิดนึงนะเราชนะเขาได้เหมือนกันแล้วเนี่ย แม่เสียดายครับเจอคนเบอร์สิบแปด อ่าเราเรามาสู้กับคนนี้ดูเราสู้กับนี้ดูอ่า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  เออเขาน่าจะเวลสูงนะ โกโจมาเชียร์เขาเวลหก บ่า ส่วนเราก็เวลหกเหมือนกันครับผมโอ้แต่นวมเขาดูดีจังเลยอะ เราเวลหกเหมือนกันน่ะ ดีครับเลือดเยอะนิดนึงนะฮะ มา เทคนิค เทคนิคใส่ยับ เอ้ยเฮ้ยเขาต่อยอะไรอะ มีท่าอะไรด้วย โอ้ยมีท่าอะไรด้วยโอ้ เอาหนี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 ถีบก็ให้ เอ้ยเอ้ยเอาป้องกันป้องกันนิดนึงป้องกันนิดนึง เอาเอาเอาเหนื่อยหมดแรงหมดแรงหมดแรง หมดแรงหมดแรงหมดแรง หมดแรงหมดแรงต่อยหมดแรงต่อยหนีไปไหนหมดแรงต่อยหนีไปไหน ฮึดเอ้ยหนีไปไหนแล้วเอาหมดแรงต่อย เอาหมดแรงต่อยยับดิยับดิยับดิ ยัดดิกันเหรอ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  กันก็ต่อยดิกันก็ต่อยกันก็ต่อยเอา เอากันก็ต่อยเอากันก็ต่อยเอา เอาเอากันก็ต่อยเอา หนีเอาหนีไปไหนเอาหนีเอาหนีไปไหนเอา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  มวยต่อยหลังเอามวยต่อยหลังเอามวยต่อยหลังเอา อืมโดนเข้าไปที่หน้าทีนึง เอาหนีไปไหนเอาหนีไปไหนเอา เอาหนีไปไหนเอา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 เดินหนีเดินหนีวะเฮ้ยอย่าเดินหนีดิ อย่าเดินหนีดิ อย่าเดินหนี มวยเดินหนี อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้มีโอ้มีการใช้ท่ามีการใช้ท่าโอ้มีการเก็บพลังใช้ท่าต่อยเราด้วย อ๋อ อืม เฮ้ยกัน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 อ๋อ เอ้ยแลกกันนะแลกกันนะ ของผมยังยกแรกอยู่เลย เออมา ของเขาเหลือสามสิบ มา เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรเนี่ยอะไรอะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหมาดักรอดักรอมีการดักรอว่ะมีการดักรอว่ะ เอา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 ยังไงยังไง เอาเอายังไงยังไง เอาเอาเอาไม่สู้เหรอไม่สู้เหรอไม่สู้เลือดลดนะไม่สู้เลือดลดนะ ไม่สู้เลือดลดนะ เอาเอายังไงหนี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  เอาหนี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  เฮ้ยหนีวะหนีวะเฮ้ยหนี โอ้ยหนีโอ้ยหนี โอ้ยหนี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  เอายังไง เฮ้ย เฮ้ยอย่าหนีดิ เฮ้ย เอาคนหนีเอาคนหนีเอา วายเอาหนีเอาหนีเอาเอาเอาเข้าไปไง เอาเข้าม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 าก็ใส่นัวเข้ามาก็ใส่นัว เออเออ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไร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 เฮ้ยอะไรอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้ว เฮ้ยอืมใครล้มก่อนใครล้มก่อน ใครล้มก่อนใครล้มก่อน อือใครล้มก่อนใครล้มก่อน นี่ถีบเข้าให้ทีหนึ่ง มา ยกสุดท้าย รู้เรื่อง ยังไงอะ รู้เรื่องรู้เรื่อง ยับยับดิเอายับดิเอาเอาเอายังไงอะ เรียบร้อยครับผม เวลหกเข้ากันเนี่ย กินผมไม่ลงหรอกนะครับ นะถ้าเกิดเวลพอๆกันนะผมก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่อ่ะเออไม่ขี้ๆอ่ะนะ เป็นไงล่ะ ปากมันปากมัน เออ ก็สำหรับใครที่อยากมาเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อของแมปนี้ไว้ฮะก็ มาเล่นกันได้ฮะสนุกสนุกดีฮะครับมันก็มีการชิงหวิชิงไหวชิงพริบกันนะฮะ เออแล้วก็มีการฝึกกล้ามเนื้อก่อนที่เราจะไปสู้กันนะฮะ เอออาจจะหัวร้อนนิดนึงนะมีจังหวะหัวร้อนนิดนึงถ้าเกิดเราแบบสู้เขาไม่ไหวอะไรนะผมเข้าใจนะแบบจังหวะหัวร้อนแล้วสู้เขาไม่ไหวอะนะฮะส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบายผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ครับผมบ๊ายบาย